เนี่ยเราจะได้พบกับพรีเซนเตอร์ของเราแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับไซรัปอันนี้แน่นอนเลยนะครับเอาล่ะ ความ fresh ความฟินของ Freshie Fest ของเราในวันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากขาด vision หรือว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารของเรานะฮะที่อยากให้ทุกคนได้เติมเต็มความ fresh กันผมขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณกฤษณะวุฒิประเสริฐกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานขายและการตลาดในประเทศหรือว่าพี่บอยขอเรียนเชิญครับ
น้องๆชาว B-Side ทุกคนด้วยนะครับ ครับก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่งาน Freshie Fest นะครับกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของผลิตภัณฑ์ Freshie ครับ
ครับผมพี่บอยฮะก็ขออนุญาตพูดคุยกับพี่บอยสักเล็กน้อยเป็นการเปิดงานละลายน้ำแข็งกันหน่อยดีกว่านะครับ
ยินดีเลยครับ ละลายน้ำแข็งเลยนะ
จริงๆ Freshie เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นลายใหม่ของบริษัทในเครือมิตรผล
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงได้เลือกพรีเซนเตอร์คนแรกเป็นน้องบิวกิ้นล่ะครับพี่บอย
โอ้ก็ต้องยอมรับตรงๆเลยนะว่าเรามองไม่เห็นใครจริงๆนะครับ
เนอะ
นอกจากน้องบิวกิ้น
คือมาเป็น choice เดียวเลย
ใช่เป็น choice เดียวเลยที่เรามองกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบุคลิกของน้องเนี่ยมีความน่ารักสดใส ขี้เล่นเป็นกันเองถูกไหมครับ
จริงถูก
จริงไหมครับและที่สำคัญเนี่ยดูหน้าน้องแล้วเนี่ยมีความสดชื่นซึ่งเหมาะกับผลิตภัณฑ์เฟรชชี่ของเราอย่างมากครับ
ใช่ จริงๆคือมองหน้าบิวกิ้นกิ้นมันจะเป็นคนที่แบบหน้ามันจะติดยิ้มติดรอยยิ้มตลอดแล้วก็ยิ้มแล้วมีรักยิ้มน่ารักเพราะฉะนั้นเนี่ยดูหน้าบิวกิ้นแล้วให้ความรู้สึกสดชื่นเหมาะกับเฟรชชี่ที่สุด
ใช่ ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่า เมื่อสักครู่เนี่ยในห้องแต่งตัวบิวกิ้นแอบบอกผมมาด้วยพี่บอย
อ๋อเหรอครับ
ว่าภูมิใจมากๆในวันที่ถ่าย TVC เพราะว่ามีทีมผู้บริหารหลายท่านเลยผู้บริหารระดับสูงของบริษัทมิตรผลเนี่ยไปให้กำลังใจด้วยแอบถามหน่อยว่าบรรยากาศการถ่ายทำ TVC ในวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่บอย
โอ้ต้องจริงๆต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องอีกครั้งนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับเพราะว่าวันนั้นในการถ่ายทำเนี่ยเราถ่ายทำกันตั้งแต่เช้านะครับประมาณ7 โมงเช้า
ครับ
กว่าจะเลิกเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งแต่น้องเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากพยายามทำงานทุกอย่างเนี่ยให้ออกมาที่แบบสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับตรงนั้น
ครับ โอ้โหฟังแล้วแฟนๆน่าจะชื่นใจในความเป็นมืออาชีพของบิวกิ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นงานไหนไม่ว่าจะเป็นการถ่าย
ครับ ครับ ครับ
TVC งานร้องเพลงถ่ายภาพนิ่งลงเสียงบิวกิ้นก็ตรงเวลา
ใช่ ถูกต้องครับ
และที่สำคัญคือทำหน้าที่ได้อย่าง
ใช่มีความเป็นมืออาชีพมากๆใช่ถูกต้องครับ
มืออาชีพมากๆนะครับผม วันนี้ขอบคุณพี่บอยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมถ่ายรูปกันอีกทีแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะเปิด
ครับ ใช่
TVC ตัวนี้แล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอขายของกันดี
ได้เลยได้เลยพี่บอยเฮ้ยขอโทษนะจัดไป
โอเค ก็ สุดท้ายนี้นะครับยังไงต้องขอฝากนะครับเฟรชชี่นะครับให้กับทุกท่านนะครับแล้วถ้าหลังจากนี้เนี่ยถ้าทุกท่านไปเดินตลาดหรืออะไรถ้าเห็นแบรนด์เฟรชชี่นะครับอย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณมากนะคร
ขอัเสียงกับพี่บอยด้วย
บ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ค้าผู้ขายน้ำต่างๆที่ใช้ไซรัปเนี่ยก็สามารถหยิบจับเฟรชชี่เนี่ยไปใช้กับร้าน
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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 
ครับ ครับ
บิวกิ้นพุฒิพงศ์อัศรัตนกุลพรีเซนเตอร์คนแรกของเฟรชชี่
สวัสดีครับ ครับ
นะครับ What's up brother
What's up bro
นอกจากจะเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของเฟรชชี่แล้วยังเป็นคนไทยคนแรก
เฮ้ย
ที่ไปเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศจีน
ฮะ
บัตร 35,000 ที่นั่งหมดใน 5 นาทีตบมือเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
แฮชแท็กคนไทยคนแรกได้ใช้แล้ว
คนไทยคนแรก
เอาจริงๆนะตอนที่พี่ดูข่าวเนี่ยแล้วรู้สึกว่า นอกจากศิลปินจีนนะ
ฮะ
ในโลกนี้เนี่ยก็ทำแบบนี้ได้ไม่ถึง100 คน จริงไหม
เฮ้ย หมายถึงทำอะไร
ไปเปิดคอนเสิร์ตแล้วบัตรมันหมดแบบไวแล้วแบบนี่คุณไป ร้องในฝูโจว stadium ซึ่งเป็นโอลิมปิก stadium เลย
ใช่ครับผม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ปรบมือให้บิวกิ้นอีกทีคนเก่งของเรา นอกจากตัวบิวกิ้นแล้วเนี่ยก็ยังมีทีมงานเบื้องหลัง
ใช่ครับ
ที่เขาคอยดิวกับงานจีนซึ่งงานจีนนี่ดิวยากมากนะ
ก็มีความ
รายละเอียดเยอะ
เรียกว่ามีขั้นตอนที่อาจจะต้อง detail นิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยอาจจะมีกันแบบแค่ 4-5 คนตอนนี้มีกี่คนละ
ใช่ 5-6 คนครับ
เพิ่มขึ้นมาตั้ง 1-2 คนน่ะจริงปะเนี่ย
ฮะ เราเล่น เราเล่นตอนนี้ก็ประมาณ10นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่า
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่10 นิด
ทั้งหมดเนี่ย
ๆครับ
คือทำงานสองบริษัท
อ๋อ
อ่า
ก็อยู่กับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งด้วยบริษัทอะไรฮะ
ใช่ พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
อ๋อ เป็นบริษัทในครอบครัว
แยกโดย identity แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นหลังบ้านเดียวกัน
เพราะฉะนั้นงานคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นจริงๆก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดขาดบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ไปขอเสียงปรบมือให้กับบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ทีมงานเบื้องหลังด้วย
ช่วยกันช่วยกัน
เก่งมากเก่งมากนะฮะเรื่องจริงนะ
อันนี้เรื่องจริงเลยพี่ท็อป ทีมงานผมแบบ
โหดนะ
สุดยอดครับ
คือต้องมีความ fight พอสมควรในการไปติดต่อที่นู่นแล้วก็ทำคอนเสิร์ตแบบจัดเต็มทุกอย่างเต็มรูปแบบ
ใช่ครับ ก็เรียกได้ว่าขนไปหมดขนไปหมดทุกอย่างตั้งแต่
ใช่
นักดนตรีแดนเซอร์คนทำ stage หรือว่าคนที่ run คิวทั้งหมดในนั้นเป็นคนไทยหมด
ใช่นะฮะคือเก่งมากจริงๆนะครับนอกจากบิวกิ้นเองแล้วเนี่ยสิ่งอีกคนหนึ่งที่ต้องขอบคุณอีกกลุ่มคนหนึ่งนะ
ครับผม ครับ
ก็คือแฟนๆของทุกคนนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่คุณเข้าวงการมาจนถึงวันนี้วันแรกๆกิ้นยังไม่มีความมั่นใจเท่านี้
ใช่
ยังไม่ shine เท่านี้
นี่พี่ว่าผมมั่นหน้าเหรอเนี่ย ฮะ
<laughs> ไม่ใช่เราก็มีความมั่นใจขึ้นเพราะเราเก่งขึ้นไง
อ๋อ ใช่ใช่ ไม่ขนาดนั้นหรอกแหม
แต่แท้จริงๆเราเก่งขึ้นไหม
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วคนที่ทำให้บิวกิ้น shine ขนาดนี้มีความมั่นใจมีเก่งขึ้นมากขนาดนี้ก็คือผู้คุณทุกคนนะฮะตบมือกับตัวเองด้วย นู่นด้วยข้างหลังนู่นด้วยนะและคนที่อยู่ทางบ้านด้วย
ครับ
นะครับแต่วันนี้เรามาพูดถึงเฟรชชี่ดีกว่า
เฟรชชี่ดีกว่า
ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ตัวล่าสุดของบิวกิ้น
ตัวล่าสุดของบิวกิ้น
เมื่อกี้คุยกับพี่บอยแล้วพี่บอยบอกว่าเลือกกิ้นมาเนี่ยไม่มีตัวเลือกเลยไม่มี
ครับ
choice เลยแต่ว่าตอนบอกว่า
เพราะว่า
คนอื่นไม่ว่างอะไร ไม่ใช่ไปทางไหนดี
อ๋อ
ไม่แต่ว่าพี่บอยเขาบอกแล้วว่ากิ้นมีความสดใส
อ๋อครับ
แบบมีความดูมองเห็นบิวกิ้น perform บนเวทีเล่นซีรีส์แล้วรู้สึกมีความสุข
อ่า
มัน fresh เหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเขา
ขอบคุณมากครับผม
ทีนี้ถามในฝั่งของบิวกิ้นบ้างดีกว่าฝั่งของกิ้นคือตอนที่เฟรชชี่ติดต่อเข้ามาอยากจะได้บิวกิ้นเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ครับ
เราคิดยังไงแล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะรับ
ต้องบอกว่าหมายถึงว่า Freshie เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่นะตอนแรกเราก็ไม่รู้อะไรเลยหมายถึงว่าเราก็ยังไม่รู้เลยแต่หมายถึงว่าพอเราได้คุยกับทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยพอเหมือนว่าเป็นของทางบริษัทมิตรผลแล้วก็พอได้คุยกับทีมงานทุกคนนะทุกคนก็เหมือนว่ามีความตั้งใจแล้วก็หมายถึงว่า เรารู้สึกว่าเราสามารถ ทำงานกับบุคคลกลุ่มนี้แล้วเราจะมีความสุขไปด้วยกันได้ครับ
เออข้อนี้สำคัญเนาะ
ใช่ สำคัญมาก
การสำคัญเลย
ใช่ครับใช่
ในการร่วมมือกับแบรนด์ต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
พูดถึงวันถ่าย TVC บ้าง
อ่ะ
เมื่อกี้เราได้ดูกันไปแล้วนะฮะ
ครับ
การถ่าย TVC วันนั้นเริ่มตอนเช้า จบนี่ประมาณทุ่มหนึ่งเพราะว่า
ประมาณ
แสงหมดแล้วไง
แสงหมดก็ต้องเลิกกันไป
แสงหมดแล้ว เพราะว่าใช้แสงแบบธรรมชาติ
ครับ
วันนั้นการทำสนุกสนานมากแค่ไหน
สนุกก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยมันก็จะมีความเหมือนกับว่ามีคนเยอะมากนะมีแบบมีเพื่อนๆร่วมถ่ายเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ไว้มันก็จะแบบ active สุดๆเหมาะกับความเป็นเฟรชชี่แบบสดชื่นนะครับอากาศร้อนแต่เราสดชื่น
เออ ใช่
ซึ่งวันนั้นแบบจริงๆแล้ว ก็มีโอกาสได้ มีตัวช่วยเรื่องของแบบความเหนื่อยร้อนอะไรเงี้ย
ใครอ่ะ
นี่ไงเฟรชชี่ไง
อ๋อ ก็คือถ่าย TVC เฟรชชี่
ถ่าย TVC ไปแล้วก็
ก็กินในกองไปเลย
กินกัน ผมก็กินทุกคนก็กินแล้วหมายถึงว่าชงแล้วก็แจกเดินแจกเดินดูดกันบางคนกินใส่แก้วบางคนใส่ bucket อะไรก็
บางคนใส่กะละมังถืองี้แล้วก็ดูจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ใช่ บางคนเปิดฝาเกลียวกระดกเลย
หวานไป
ไม่มี
หวานไปต้อง
อันนี้ไม่มี
นะก็แสดงว่าวันนั้นทีมงานทุกคนเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่คือได้กินเฟรชชี่หมด
ฮะ ผมชิมทุกรสเลยวันนั้นอ่ะเพราะว่าบางรสยังไม่เคยกินใช่
อ่ะ อันนี้มีทั้งหมด9รส
ครับ
บิวกิ้นชอบรสไหนที่สุด
ให้ถ่าย
ให้ทุกคนอ่ะผมทายก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้ทุกคนทายด้วยนะผมว่าถ้าเป็นบิวกิ้นนะ ตัดกีวีไปก่อน อันนี้อาจจะยังไม่ใช่แบบ
อาจจะยังไม่ได้กินประจำ
ไม่ใช่ที่สุด
ไม่ได้ที่สุด
ไม่ใช่ที่สุด
ไม่ใช่ที่สุด
ถ้าเป็นที่สุดขอเดาว่าเป็นแอปเปิลแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฉลยให้ทุกคนเดาก่อน แบบเกมโชว์เลยรสไหนดี ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
รู้สิ
เคยบอกแล้วเหรอ
ผมชอบกินลิ้นจี่ไง
อ๋อเพราะว่าลิ้นจี่ของพี่ออสที่เขา
ฮะ ลิ้นจี่ของพี่ออส
ลิ้นจี่พี่ออสที่คอยปลอกเปลือก
คอยปวกอะไรล่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาเม็ดออกแงะ
คอยปวกอะไร แกะเม็ดแกะเปลือก
แกะเม็ดออกอ๋อเป็นลิ้นจี่
คือเป็นผลไม้ไม่กี่ชนิดที่ผมกินแบบจริงๆอ่ะแต่หมายถึงว่าพอมันเป็น <laughs> อย่างเงี้ยอันนี้กินได้หมดนะ
อันนี้กินได้หมด
อันนี้กินได้หมดแต่หมายถึงว่าแต่ว่าเราแบบโปรดปรานลิ้นจี่ไง
เพราะว่าอร่อย เข้าใจได้
แบบใส่โซดาเข้าไปอย่างเงี้ยมันแบบไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ผมขอลาออกแล้วกันจากการเป็นพี่ชายนัมเบอร์วัน
อ้าวเฮ้ย ทำไมยอมแพ้ง่ายเงี้ย
แบบ เราไปพิสูจน์ตัวเองใหม่ไงเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ตัวเองต่อแล้วค่อยกลับมา
ฮะ อ่ะเดี๋ยวมีคำถาม
โอเค
ไม่ใช่ในสคริปต์อะ
อ๋อในสคริปต์มี
ฮะ ในสคริปต์อะ
แต่ในสคริปต์นี้อันเนี้ยจะให้บิวกิ้น อยากจะให้บิวกิ้นเลือกรสชาติของเฟรชชี่ให้กับแฟนคลับ
ครับ
ถ้าอยากจะให้เลือกให้กับแฟนๆเนี่ยจะเลือกรสไหนให้พวกเขาได้ชิมกัน
ถ้าเกิดว่าจะเลือกรสไหนให้กับแฟนๆเหรอ
ยากไหม ส้มไหม เมื่อกี้ผมลองกินส้มแล้วอร่อย
ส้มก็อร่อย
ใช่
ส้มก็อร่อยส้มก็ต้องบอกว่าทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้ว
ใช่
อร่อยแล้วก็หมายถึงว่าของเฟรชชี่เขาก็ ผมว่าอร่อยกว่าแหละอร่อยกว่าอื่นๆ
อร่อยกว่าเจ้าอื่น
อร่อยกว่า
ใช่
ผมเป็นมะนาวแล้วกันจะได้แบบเปรี้ยวๆหน่อย
เป็นมะนาวให้กับแฟนๆนะแค่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวจีดเปรี้ยวจีด
ฮะ เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวจีดเปรี้ยวจีดกันไป
ฮะ
เลือกให้กับแฟนๆนะฮะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงกิจกรรมที่ปกติแล้วเนี่ยบิวกิ้นจะใช้ในการเติมความสดชื่น เติมความ fresh คลายร้อน
ฮะ
ปกติกิ้นทำอะไรบ้าง
เฮ้ยชงมาขนาดนี้
อุ้ยนี่ชงเข้า product ล้วนเลยนะ
ใช่ชงแล้วก็ใช้ product ชงด้วย
แล้วก็ชงพอเราชงกิ้นกิ้นก็ชงต่อ
ผมก็ชงผมก็เทเข้าไปแล้วก็ใส่โซดาใส่อะไรเข้าไปแล้วก็คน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 มันทำง่ายไงพี่ท็อปคือ
เอาไหนไหนลองสมมุติว่าเราบิงซงแล้วก็จะเป็นพี่น้องกับบิงซง
ฮะ
ใช่อะไรเล่าบิงซงบิงซงมันเป็นคำสร้อยเราเป็นคนไทยเราต้องมีคำสร้อย
อ๋อ อ๋อมีคำสร้อยโอเค
ใช่เวลาเจอบิวกงบิวกิ้นนี่คือ
ก็จะเป็นยังไง
ทำ ก็เจอบิวกงบิวกิ้น
อ่ะ
วันนี้พี่ก็มาทำอีเวนต์
ครับ
เจอแฟนคลับอะไรกัน
แฟนของแฟนคลับอยู่บ้านผมก็กินแต่เนี้ยเฟชช่งเฟชชี่
ใช่ ไปชอบไปสิ ใช่ก็ชมกันไปนะฮะอ่ะวันนี้พูดคุยกับพรีเซนเตอร์ของเฟรชชี่กันมาพอประมาณขอเข้าสู่ช่วงของการถ่ายรูปก่อนละกัน
ฮะ ครับ ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเลยเพราะว่าหน้าเราจะได้แบบหล่อพริ้งกันทั้งผู้บริหารแล้วก็เราด้วยนะ
ได้เลย ได้หมดเลยครับ
ขออนุญาตเหยียบมาทางซ้ายนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยบิวกิ้นก็ได้เล่าถึงไม่ต้องเหยียบมาด้วยคุณอยู่ตรงกลางไป
อ๋อ ผมจะเหยียบนะ
อยู่ตรงกลางไป
ไม่มันจะเหยียบมาทางซ้ายอ่ะ
นิ่งๆนะ
โอเคโอเคโอเค
นิ่งๆนะโอเค
ได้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 
โอเคโอเคอยู่ตรงนั้นไว้นะ
ครับได้ครับ
โอเค ดื้อจริงๆเลยเด็กคนนี้
ไม่รู้ไง
โอกาสนี้นะครับผมต้องขอเรียนเชิญครับคุณบันเทิงว่องกุศลกิจประธานกรรมการกลุ่มมิตรผลขึ้นมอบดอกไม้เพื่อออกขออภัยฮะขึ้นถ่ายรูปก่อนนะครับเพื่อแสดงความยินดีต้อนรับบิวกิ้นเข้าสู่แบรนด์เฟรชชี่ครับขอเสียงกับคุณบันเทิงแห่งความสดใสครับของเฟรชชี่เฟสของเรา หล่อไหม หมายถึงใครคุณบิวกิ้นหรือคุณบันเทิง วันนี้ต้องตอบคุณบันเทิงเก่งมากนี่แฟนคลับคุณรู้งานจริงๆ เรียกว่าหล่อใกล้เคียงแล้วกันวันนี้ บิวกิ้นก็หล่อแบบสดใสส่วนคุณบันเทิงก็หล่อแบบทรงภูมิ เอาละครับและช็อตต่อไปนะครับ ได้ครับผม ปึ๊บฟับปึ๊บฟับ เป็นวิดีโอก่อนปึ๊บฟับนี่ บิวกิ้นขอเต้นแบบเต้นที่ฟูโจวหน่อย <laughs> เอาละฮะช็อตต่อไปคุณบันเทิงก็มีดอกไม้นะครับ มามอบแสดงความยินดีนะครับ ให้กับบิวกิ้นด้วยนะครับ ในการเป็นพรีเซนเตอร์และเป็นครอบครัวของเฟรชชี่ครับ คุณบันเทิงก็คิดในใจว่าเอ๊ะนอกจากเราจะต้องจ่ายตังค่าพรีเซนเตอร์แล้วเรายังต้องซื้อดอกไม้ให้เขาอีกเหรอเนี่ย แต่ว่ามันก็เป็นการแสดงความยินดีกับเขาด้วยจริงๆครับ จริงๆต้องเป็นบิวกิ้นนะเอาดอกไม้มามอบให้คุณบันเทิงนะมันถึงจะถูก ไม่เป็นไรฮะอะไรนะฮาอะไรนะฮาจิมิแปลว่าอะไรครับ สุดอ๋อฟูโจสุดยอดอ๋อเอาช็อตต่อไปเลยดีกว่า ต่อไปนะครับผมต้องขอเรียนเชิญครับพี่บอยครับคุณกฤษณะวุฒิประเสริฐกุลนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานที่ผนึกกำลังกันนะฮะบอยบิวกิ้นและบันเทิงฮะเป็นไงสามบอนะฮะนี่คือสามบอที่ทำให้เฟรชชี่ก้าวไกลไปข้างหน้า ไม่กล้าถามชื่อเล่นคุณบันเทิงเลยอาจจะไม่ใช่บอใบไม้อ๋อโอเคได้ครับขอขอบคุณนะครับขอเสียงให้กับคุณบันเทิงแล้วก็คุณกฤษณะหรือว่าพี่บอยอีกหนึ่งครั้งครับมาถึง
แซวยับเลยนะคุณเนี่ย
เอาผมยืนว่างๆไงผมก็ปากมันว่าง
อ๋อ ฮะ
ก็เลยต้องยืนแซวกันหน่อยนะฮะ
ครับ
ถ่ายรูปไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เข้าสู่ช่วงเวลาเล่นเกมเลยดีกว่า
เล่นเกมเลยเหรอ
เล่นเลยเกมเลยครับบิวกิ้นวันนี้นะฮะเรามาพบกับความฟินความสนุกกับบิวกิ้นกันต่อเพราะว่าเราจะชวนบิวกิ้นมาเล่นถึง2เกมด้วยกัน
ได้เลยครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเชิญนะฮะสุ่ม lucky fan คือวันนี้มีแฟนๆของคุณมาถึง55คน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมละ5คนนะฮะ
ครับ
ขอโหลเลยอันนี้เรียกว่าโหลปะเนี่ยกล่อ
กล่อง
งมาละเดี๋ยวผมเรียกเบอร์ไหนขึ้นมาได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวช่วยๆกันก่อนช่วยๆกันเบอร์แรกครับ29
ช่วยกันช่วยกัน
29มาไหมฮะมาแล้วมาเดี๋ยวเชิญทางด้านนู้นก่อนก็ได้ครับ
กินเลยครับครับ
29เสร็จปุ๊บกินก็เลยจับเบอร์11ขึ้นมาครับเฮ้ยกรี๊ดมีเสียงกรี๊ด11ฮะ11อยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่ฮะเชิญเลย11อยู่นะครับและบิวกิ้นก็จับเบอร์เบิ้ลขึ้นมาอีกแล้วครับ33ครับ33นี่เชิญด้านข้างเวทีเลยนะฮะและนี่ก็ของบิวกิ้นเบอร์ 5ฮ่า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 เชิญเลยอันนี้ใช่ไหมฮะอันนี้เลขสุดท้ายเลขสุดท้ายนะครับเมื่อกี้มี33แล้วเราก็มี32ต้องนั่งข้างๆกันแน่เลยหรือเปล่าเอาล่ะขอบคุณนะครับ
เบอร์5 ไม่มา ไม่ใช่
มาไหม
ไม่รู้
ตอนนี้ครบไหมฮะ ครบป่ะครบแล้วนะครับ
ครับ
ครบเรียบร้อยแล้วพี่กินเพราะฉะนั้นนะฮะขอเชิญทั้ง5ท่านขึ้นมาบนเวทีเล
ครับพี่ท็อป โอ
ย
้
เดี๋ยวเรายืนประกบเขา
สวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มีไมค์ให้ทุกคนเลยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้อีเวนต์เราโหดนะไมค์เยอะนะ เดี๋ยวถามชื่อเสียงเรียงนามก่อนดีกว่าบิวกิ้น
ได้ครับ
แต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง
ครับ
นะครับเริ่มจากฝั่งผมก่อนก็ได้ครับ
ครับ
ชื่อกุลค่ะ กุล
ชื่อกุลนะครับสวัสดีครับคุณกุลครับ
ลูกปัดค่ะ
คุณลูกปัดนะครับ
บีมค่ะ
บีมฮะ
น้ำหวานค่ะ
น้ำหวานครับ
ตังค่ะ ตัง
พี่ตั้มต่อเต่าพี่ตั้มนะฮะทั้ง
ค่ะ
ครับเอาแล้วกัน
5ท่านนี่คือ
ทุกคนครับ ชอบดื่มเฟรชชี่รสไหนที่อร่อยและสดชื่นที่สุด อ่ะฝั่งนู้นก่อน
ชอบรสสตรอเบอรี่
อ้าวชอบตกรอบไปก่อนเลยพอมีคำว่าชอบไปเลย ง่ายโดนหลอกง่ายมากเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกับดักเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นกับดัก
เขาจริงใจไง
อ๋อเป็นคนซื่อๆ
ใช่ เออ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
พูดคำว่าชอบไง
ไม่เมื่อกี้บิวกิ้นพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไร
ถามว่าปกติชอบดื่มเฟรชชี่รสไหน
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
เขาเป็นคนยังไง
เป็นคนยังไง
ใครครับ
คุณปัด
เป็นคนจริงใจอ่ะ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้แสดงว่าเฉียดแล้วแสดงว่าเฉียดแล้ว
ใช่คือใกล้
โอเค
เคียงเลยทีเดียว
ใกล้เลยใช่ไหม
ทุกคนโจมตีบิวกิ้นมันดีกว่าโจมตีมัน
อ้าวตอบยังโคตรไม่ครบเลยเมื่อกี้ ปกติชอบดื่มรสไหนครับ
ทุกรสค่ะ
ทุกรส
ครบรถครบองค์ประชุมเก่งมากนะฮะ
แล้วชอบแบบหมายถึงว่า ใส่น้ำหรือโซดาอะไรอย่างนี้หรือชอบแบบไหน
นี่ทุกคนโดนบิวกิ้นบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะเนี่ย
ดื่มทีละนิดหรือว่าดื่มทีนึงแบบหมดแก้วเลย
ทีละนิดค่ะ
ทีละนิด
เพราะว่าความอร่อยจะได้อยู่กับเรานานๆ
ฮะ อ่ะพี่ท็อปช่วยผมหน่อยดิ
เอาดินี่ชวนบิวกิ้นคุยเลย
อ่ะช่วยผมคุยบ้าง
กินเอาจริงๆเลยคือ ถ้าไม่ใช่ลิ้นจี่ชอบรสไหน
ชอบ
ตอบสิคุณรีบตอบ
เฟรชชี่
เฮ้ยตอบ
ชอบไหมพี่ชอบไหมเฟรชชี่
กว้างๆ
ชอบไปแล้วไงชอบแบบ ชอบไปแล้ว เฮ้ยไม่มีใครคุยกับผมเลยพี่ท็อป
ตายแล้วทุกคนกำลังเกรงอยู่ในอาการเกรง
ทุกคนกำลังเก่ง โอเคโอเคโอเค
แต่นี่ไม่ใช่รายการฮาจะเกรงเพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรง
นี่เป็นรายการอะไร
นี่มันรายการ Freshie Fun Stop It
Freshie Fun Stop It
แล้วบิวกิ้นชอบรสอะไรนะ
ชอบรสที่มัน ทุกรถเลยครับชอบทุกรถเลยฮะ
ชอบ เอางี้รถพอชกับรถแมคคาเรนนี่ชอบอะไรมากกัน
โตโยต้าเท่านั้น
ตอบดี
ยาริสครอสเท่านั้น
โอ้โห
ใช่ไหม จริงไหม
ใช่
ใช่
จริงนะ
กี่นาทีแล้ว
จริงใช่ไหม
จริง
2 นาทีนะ อะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยทำไมมันแบบมันอยู่อะไรกับเขาว่าจริงไงใช่ไหม
ผมว่าไม่ได้ ผมว่าไม่ได้
ฮะ
แต่กินคือเฉียดแล้ว
เฉียดแล้วนะ
แต่กรรมการอย่างผมถือว่ายังไม่ตาย
ยังไม่ได้
ยังไม่ตาย ใช่
เฟรชชี่นี่เป็นยังไง พี่3 2 1ตอบเลย
จะตอบถามไวตอบไววันนี้แต่งชุดมาเข้าธีมด้วย
เอาถามไวตอบไวถามไวตอบไวเฟรชชี่เป็นยังไง เฟรชชี่เป็นยังไง
ดี
เฮ้ย จะจบไหมพี่คนนี้
นี่ไงจะ2 นาทีครึ่งแล้วอ้าวหมดเวลา
เฮ้ย โอ้โห
หมดเวลาพอดี
จริงหรือเปล่า
จริง
คำยังมีอยู่ไหม
คำมีเหลือเหลือเปล่าเหลือเอาผมปิดตาเลยผมปิดตาเลย
อ่ะพี่ปิดตาเลย
โดนท้าซะแล้วเรา
อ่ะผมปิดตาด้วย
โอเค
ผมปิดตาด้วย
ปิดจริงเปล่า
ปิดจริงหลับตาก่อนหลับตา
โอเคผมหลับแล้วคุณหลับจริงเปล่า แฟ
อ่ะมา
นฟ้องแล้วว่าคุณหลับตาจริงโอเค
แฟร์ อ่ะขอดูของพี่อย่าเพิ่งนะเขายังไม่ติดนะ
แปะเลย เฮ้ยผมติดแล้ว <laughs> คุณติดยังนี่ลืมตาได้ยัง
ลืมได้แล้ว
โอเค ปัดอะไรปัดอะไร โอ้เก่งว่ะ
เฮ้ย
ผมยังไม่ทันจะพูดไปถึงคำนี้เลยอ่ะ
ขอไม่รู้เลยเนี่ยโนครูเลย
มันยังไปไม่ถึงเลยอ่ะดูเลยดูเลยคำว่าหอม
ขอดูได้ไหม หอม
จะไปยังไงวะคำว่าหอม
นั่นน่ะสิ
เมื่อเช้าขี้เป็นไง
ก็แค่เอาไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกเฟรชชี่เป็นยังไง
อ๋อ
หอมไง
ผมบอกเลย
หอมเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับแหม แฟนคุณเป็นแฟนคลับบริษัทผมเนี่ยเป็นดิ ก็ story IG ผมแชร์แต่เพลงของบิวกิ้นทั้งนั้น
โอ้โห พี่ชาย number one
นี่ผมรออยู่เนี่ยว่า คาราโอเกะที่ผมถ่ายไปจะ on เมื่อไหร่แต่
เดี๋ยวมา
พูดแต่คำว่าแฟนนี่ผมโดนหลอกง่ายไปเนาะผมโดนจูงจมูกง่ายไป เบอร์7ครับ นี่ท่านนี้
เบอร์
เบอร์
45ครับ
45
ไปพี่ท็อป
ไปกันต่อ เบอร์30ครับ30
เบอร์39โอ้ยหลักสามมาเยอะเนี่ย
อุ้ย 3 มาเยอะนะ32 33 30 39คนสุดท้ายอะหวยออกไปยังเนี่ยหวยออกวันไหนเนี่ยวันนี้เท่าไหร่21เอ๊ะ20
คนสุดท้ายอ่ะ วันนี้ครับ
20ใช่ไหม
20
หวยออกวันที่29 30
20ก็เลยเป็น 25 ไป
25เชิญขึ้นมาเลย โอ้โห ตอนนี้เข้าแถวเตรียมเรียบร้อยแล้ว 5 คนของเรา
เอาพี่ปักกี้ได้เป็นผู้โชคดีด้วยฮะ
พี่ปักกี้ไม่ พี่ปักกี้ยืนดูเฉยๆใช่
ไม่ใช่ อ๋อ มายืนต่อแถวอะ
เชิญเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะครับ
ได้
ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
แอมค่ะ
คุณแฮมครับอ๋อคุณแอม ตัวออ่าง
ออ่ะ
ออนค่ะ
เอาออ่างมาแล้วสองคนนะ
ออน
ดรีมค่ะ
อ้าว
คุณอิม
Dream Dream
อ๋อออ่างไงออ่างไหม
คือออ่างหมดละ
นับค่ะ
พี่นับนะครับ
พี่นับ
เฟิร์นค่ะ
และก็คุณเฟิร์น
พี่เฟิร์น
นะฮะ ทั้ง 5 คนนี้ครับ
ฮะ
เราจะเล่นเกมที่มีชื่อว่า Freshie Fun Action
เฮ้ยตะกี้ฟันเลยนะ
เฮ้ย เมื่อกี้Fun Stop It Stop It ก็คือแบบถ้าเกิดพูดมาแล้วโอ๊ยต้องหยุดเล่นละ
หยุดเลย
แต่อันนี้เป็น Freshie Fun Action
Fun action
อันนี้ง่ายมากครับ เดี๋ยวให้ทั้ง 5 คนเนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดคำที่เป็นกริยา หรือว่าเป็น verb ขึ้นมา
ครับ
เช่นคำว่า กิน
นอนกิน
นอนก็ได้ ใช้คำว่านอนพอผมพูดว่านอนปุ๊บผมจะนับ 1 2 3ทุกคนต้องทำท่านอน ถ้าทำท่าเหมือนบิวกิ้นจะได้คะแนนไปเดี๋ยวลองคำว่านอนแล้วกันลองคำว่านอนแล้วกันเดี๋ยวขึ้นหน้านิดนึงครับ จะได้เป็นหน้ากระดาน
ลองเขาว่านอนเลยเหรอ
ลองคำว่านอนฮะ นอนนะฮะ